โอเคครับ เช้านี้กับดาบ้านสวนนะครับ เราก็มาอัปเดต โหระพา อ่ะให้ดูกันนะ ครับที่ว่าเราชำ แช่ลงน้ำให้รากงอกแล้วเราก็นำมาปลูกครับง่ายๆเลย ก็ขึ้นแล้ว นะ ค่อนข้างงาม ผักก็งามนะดินนี้ที่เรา ได้ทำขึ้นมาเอง โอเคเดี๋ยวเราไปดูต้นฝรั่งกัน อ่ะเรามาดูต้นฝรั่งกันครับ ก็ ปลูกอยู่ที่ร่มไม้ แสงแดดลำไรนะฮะตรงที่มีกระเพรา ใบฝรั่งจะงามมากเลย นะติดลูกแล้วอันนี้ลูกอันนี้น่าจะติดนะ เป็นกิ่งพันตอนมา อ่าน่าจะชื่อ หงเปาสือนะครับ อ่าที่ว่าเนื้อในสีชมพูนะ ครับแล้วเรา ใบใหญ่มากทางนู้นยังไม่ใหญ่เท่านี้เลย ค่อนข้างจะงามนะ เดี๋ยวเราจะ ให้ได้ที่วันนี้นิดนึงเดี๋ยวเราจะห่อ ลูกฝรั่งใหม่ตัดยอดใบออกสักนิดนึงเพื่อให้เขามาลงลูกลูกใหญ่ๆนะ น่าจะติดให้เราได้กินแล้วแหละ <coughs> ครับมาดูต้นพริกกัน ที่แสงแดดลำไรนะ เอ่อ น่าจะ ครับ งามมากเลย ก็ พริกกะเหรี่ยงนะ แล้วก็พริกขี้ในสวนแล้วก็ พริกชี้ฟ้านะครับ ในที่แสงแดดลำไรนะ เราก็มาสังเกตกันไปว่า อ่าถ้าอย่างนี้มันจะงามพอไหมอะไรพอไหม สรุปใต้แสงแดดลำไรจะงามฝ่านะครับงามทุกต้นเลย ไม่ติดโรคไม่ติดอะไรทั้งนั้น งามมาก โอเคครับวันนี้มาอัปเดตให้ดูแค่นี้ครับ เอาอีกนิดนึงนะครับ อ่า เรามาถ่ายรูป ลูกนกเขาเล็กนะครับให้ดูนะ ที่เราถ่ายไว้ตอนนี้ นะ ก็เป็นตัวแล้ว สองตัวนะ เราก็ ปล่อยไว้เขาดูแล กันเอง นะ ครับวันนี้สดชื่นยามเช้ากับดาบ้านสวนครับกับลูกนกเขาเล็ก